Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีพิจิกนะคะ ประจำเดือนกันยายนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพิจิกนั้นจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะไพ่ยิปซีไม่เคยตอบเอาใจใคร ไม่เคยโกหกใครไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเอง นี่เป็นการดูดวงแบบรวมๆนะคะ ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะอาจารย์ก็จะดูในส่วนของอดีตปัจจุบันอนาคตนะคะ พร้อมกับสรุปไพ่ในช่วงท้ายของคลิปให้กับชาวราศีพิจิกด้วยนะคะ ในส่วนแรกนี้อาจารย์ขอเปิดไพ่ในอดีตเนาะไพ่ใบแรกนะคะ เด็กถือถ้วยนะ หกถ้วย ห้าถ้วย สี่เหรียญแล้วก็ต่อมาด้วยสี่ถ้วยนั่นเองนะคะมาไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกกันเลยนะคะในช่วงอดีต ไพ่หนึ่งถ้วยหรือว่าเด็กถือถ้วยนี้นะคะหมายความว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะรู้สึกว่ามีหลายครั้งเลยที่ชาวราศีพิจิกนั้นได้เคยมีโอกาสคบหาดูใจกับคนที่อายุน้อยกว่าคุณเอง หรือตัวคุณเองมีความรู้สึกดีๆให้กับคนที่อายุมากกว่าตัวเองก็ได้เช่นเดียวกันนะคะคือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นอายุน้อยกว่ากันนะคะ ไม่ค่อยที่จะมีโมเมนต์ที่แบบว่าคบเพื่อนรุ่นเดียวกันหรืออะไรประมาณนี้ไม่ค่อยมีนะคะ และในช่วงอดีตที่ผ่านมานั้นนะคะก็ประมาณว่ามีคนที่อายุน้อยนะคะแอบปลื้มอาจจะปลื้มในผลงานแอบจะปลื้มในไลฟ์สไตล์ของชาวราศีพิจิก นะคะเขาตามสืบตามส่องนะคะเขาเรียกว่า ดูทุกช่องทางความเคลื่อนไหวในชีวิตของชาวราศีพิจิกเลยก็ว่าได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับไพ่ใบนี้เองด้วยนะคะ แล้วไพ่ใบนี้นะคะยังบ่งบอกได้อีกว่า คนนั้นนะคะที่อายุน้อยกว่าคุณนะ เขาเป็นคนที่ รักในศิลปะมีอารมณ์ศิลปินนะคะเป็นนัก entertain ได้ดีนะคะมีตัวเป็นตัวของตัวเองสูงมากเช่นเดียวกันนะคะนี่ก็คือบุคลิกคร่าวๆของเขานะคะถึงแม้ว่าจะเป็นไพ่ในอดีตไปแล้วก็ตามเนาะ ต่อมานะคะเป็นไพ่หกถ้วย ไพ่ใบนี้นะคะถึงแม้จะเป็นไพ่ในอดีต ในหลายๆครั้งเลยนะคะชาวราศีพิจิกนั้นนะคะอาจจะเคยคบหาดูใจกับคนที่อายุมากกว่าตัวเองมากๆหรือน้อยกว่าตัวเองมากๆไปเลย นะคะ แต่ในความรักหรือช่องว่างของอายุนั้นไม่ได้เป็นอุปสรรคกับความรักของคุณทั้งสองคนเลยนะคะ มันเป็นความรักที่แบบเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่การช่วยเหลือพึ่งพาซึ่งกันและกันหรือ บางคนนะคะอาจจะเป็นคนที่ เอ่อเขาเรียกว่าอะไร เคยช่วยเหลือเกื้อกูลกันหรือเคยรู้จักกันอาจจะในฐานะของพี่น้องหรือในฐานะของคนที่เคยคุยกันนั่นนี่นู่นนั่นจนในช่วงระยะหลังๆได้กลายมาเป็นคนรักกันได้มาคบกันก็ได้เช่นเดียวกันนะคะถึงแม้ว่าจะอายุต่างกันแต่ว่าความเข้าใจนั้นมีอยู่เต็มเปี่ยมมากๆนะคะ ต่อมา เป็นไพ่ห้าถ้วย สำหรับไพ่ใบนี้นะคะก็คือค่อนข้างที่จะเศร้าหน่อยนะ อ่าแต่ว่ามันก็เป็นไพ่ในอดีตไปแล้วแหละนะคะอาจารย์แค่อ่านแค่ เตือนเท่านั้นนะคะคือเป็นไพ่ที่บอกให้รู้ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในอดีตนั้นนะคะจะต้องเป็นคนที่เสียดายเสียใจเสียความรู้สึกกับความรักที่มันจบลง หรือเพิ่งจบลงก็ได้เช่นเดียวกันก็ถือว่าเป็นอดีตไปแล้ว นะคะอ่าแล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะเพิ่งจะมารู้คุณค่าเพิ่งจะมารู้สึกว่าตัวเองนั้นรักเขานะคะอ่าหรือแคร์เขาก็ในเมื่อที่ไม่มีเขาอยู่แล้ว นะคะนะคะคือเป็นการที่แบบว่า มารู้คุณค่าของเขาในวันที่ไม่มีเขาอยู่แล้ว ก็ได้เช่นเดียวกันสำหรับไพ่ใบนี้นะคะบางคนเป็นความสัมพันธ์ที่บางคนอาจจะอยู่ไกลกันต่างจังหวัดต่างประเทศนะคะนะอาจจะมีอุปสรรคทางด้านของระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องบางคนจบความสัมพันธ์กันแบบงงๆหรือพยายามที่จะหาคำตอบว่าทำไมเราสองคนถึงเลิกกัน อะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ มันเป็นความรู้สึกที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งรู้สึกช้ามาก นะคะ ช้าทั้งความรู้สึกและการกระทำนะคะก่อนหน้านั้นเคยมีเขาอยู่ก็ปล่อยปละละเลยนะคะ ต่อมานะคะก็คือไพ่สี่เหรียญ ไพ่ใบนี้ก็บอกให้รู้ว่าชาวราศีพิจิกเองนั้นนะคะ ก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะหวงของ นะคะอะไรก็ตามที่เป็นของคุณคุณจะหวงแหน นะคะแล้วก็รักแล้วก็ รวมไปถึงความรักด้วยเช่นเดียวกันชอบที่จะกักความสัมพันธ์เอาไว้หรือมีการคบอยู่กับคนหลายคนในเวลาเดียวกันนะในช่วงในอดีตที่ผ่านมาอาจารย์มองเห็นภาพได้ชัดเลยว่าชาวราศีพิจิก นะคะ บางคนนี่ค่อนข้างที่จะเจ้าชู้นะ ต้องใช้คำนี้เลยก็ว่าได้นะคะหรือ ตรงกันข้ามอาจจะเคยคบกับคนที่เจ้าชู้แล้วก็ กักความสัมพันธ์นะคะมีคุณอยู่แต่ก็ไปคบกับคนอื่นเอาไว้เผื่อเลือกคบเอาไว้เป็นคนคุยอะไรก็แล้วแต่เขาเรียกว่าเป็นการกักความสัมพันธ์และถึงแม้จะเลิกลากันไปแล้วก็ยังตามหึงตามหวง นะคะเรียกง่ายๆว่ายังมีอาการของ หวงก้างอยู่นั่นเองเหมือนหมาหวงก้างอะไรประมาณนี้นะคะถ้าจะเปรียบเทียบเนาะ โอเคต่อมานะคะไพ่ใบสุดท้ายในอดีต สี่ถ้วยนั่นเอง ไพ่ถ้วยนะคะแสดงถึงสัญลักษณ์แห่งความรู้สึก นะคะความคิดข้างในนะคะของชาวราศีพิจิกเองนะคะบางคนในช่วงอดีตนะคะที่คุณยังคงโสดหรือยังไม่ได้คบจริงจังกับใครหรือว่าไม่อยากทันได้ลงเอยกับใครเนี่ย ก็เป็นเพราะว่าเขาเหล่านั้นไม่ได้ตรงตามสเปคที่คุณตั้งใจหรือมุ่งหวังเอาไว้ นะคะคือ บอกได้เลยว่าชาวราศีพิจิกนี้มีสเปคนี่ค่อนข้างสูง นะคะจะต้องเป็นคนสูงคนขาวตี๋หมวย นะคะจะต้องเซ็กซี่นิดๆอะไรพูดเก่งอะไรประมาณนี้คุณจะมี list นะคะอยู่ในหัวของคุณอยู่แล้ว จึงทำให้ใครหลายๆคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณในช่วงอดีตที่ผ่านมานะถ้าเข้ามาแล้วโอ้ ดูไม่ work อ่ะ ดูไม่น่าจะใช่ไม่ตรงตามสเปคที่เราแบบตั้งเอาไว้เลยอะไรเงี้ย ก็ไม่อยากเปิดใจก็ไม่อยากคุยนะคะ ถ้าจะเรียกว่าเป็นคนที่เรื่องมากในเรื่องของความรักก็คงจะไม่ผิด นะคะสำหรับไพ่ใบนี้นะ แต่สำหรับคนที่มีแฟนหรือว่าคบกันอยู่ในช่วงอดีตที่ผ่านมาอาจารย์ก็รู้สึกว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นค่อนข้างที่จะรู้สึกเบื่อนะคะรู้สึกแบบ คู่เรามันไม่มีอะไรให้น่าตื่นเต้นนะ นะคะบางทีอาจจะอยู่ไกลกันในช่วงของโควิดด้วยช่วง pandemic แล้วก็ ต่างคนต่างอยู่อะไรเงี้ยโอ้รู้สึกเบื่อจังเลยความรักมันไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นเลยนะคะ โดยเฉพาะคนที่คบกันมา ระยะเวลานานนะคะจะรู้สึกแบบนี้ ได้อย่างชัดเจนเลยในช่วงอดีตที่ผ่านมาและก็ชอบที่จะเปรียบเทียบคู่ของตัวเองกับคู่ของคนอื่นด้วย นะเขาเรียกว่าไม่พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีนั่นเองเนาะ โอเคในอดีตชาวราศีพิจิกนะคะส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุน้ำนะคะธาตุดิน ต่อมาจะขอดูไพ่ปัจจุบันให้กับชาวราศีพิจิกนะคะ ว่าไพ่ปัจจุบันนั้น จะเป็นอย่างไรบ้างนะ ไพ่ในปัจจุบันใบแรกของชาว ราศีพิจิกนะคะ ไพ่เดทเป็นไพ่ประจำตัวของชาวราศีพิจิกเองด้วยนะ เก้าถ้วย สี่ถ้วยขึ้นอีกแล้วนะ แล้วก็ต่อมา The Fool และก็ไพ่ The Lover นั่นเองนะคะ ในปัจจุบันจะมีไพ่ประมาณนี้นะคะ มาไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกกันเลย ไพ่เดทนะคะ เป็นไพ่ประจำราศีพิจิก มีชาวราศีพิจิกที่กำลังคบหรือเคยคบกับชาวราศีพิจิกอยู่ ก็ได้เช่นเดียวกันในกรณีนี้นะคะ เอ่อ พูดก็พูดนะ ว่าชาวราศีพิจิกเวลารักใครคุณจะทุ่มเทแล้วก็รักอย่างเต็มที่ เวลาที่เกลียดใครคุณก็เกลียดมากๆ หรืออย่างที่เขาบอกว่ารักแรงเกลียดแรงนะคะ แล้วก็ความรักครั้งเก่าหรือความรักอะไรที่มันฝังใจของชาวราศีพิจิกเนี่ยจะไม่สามารถลบเลือนออกไปได้เลย นะคะ ถึงแม้บางทีคุณจะลืมนึกไปบ้างหรืออะไรประมาณนี้ แต่มันยังฝังลึกอยู่ในใจ อยู่ในความรู้สึกของชาวราศีพิจิกอยู่นะคะ ด้วยความที่ชาวราศีพิจิกนั้นเป็นชาวธาตุน้ำนะคะ น้ำคือความรู้สึก เวลาที่คุณรักใครคุณจะรัก คนนั้นนะคะ ด้วยความรู้สึก นะคะ ด้วยความรู้สึกที่ลึกซึ้งนะคะ เวลารักก็ รักแรง เวลาเกลียดจึงทำให้ชาวราศีพิจิกนั้นเกลียดแรงเช่นเดียวกันนะคะ แล้วเวลาที่คุณเขาเรียกว่าอะไร ถึงแม้ว่าจะเลิกลากัน นะคะ หรือว่าอาจจะต่างฝ่ายต่างมุฟออนกันไปคนละทางแล้วนะคะ แต่ภายในใจลึกๆแล้วอ่ะ อาจารย์พูดได้อย่างเต็มปากเต็มคำนะว่าชาวราศีพิจิกนะ เป็นคนที่แบบ รักไม่ว่าจะเป็นรักครั้งแรก หรือว่าจะเป็น รักครั้งไหนๆก็ตามนะคะ ที่มันเป็นรักที่ทำให้ชาวราศีพิจิกนั้นฝังใจ หรือคนนั้นเป็นชาวราศีพิจิกที่ รักมากที่สุด จะไม่มีทาง ลบเลือนออกไปจากหัวใจของคุณได้เลยนะคะ เป็นแบบนี้จริงๆนะคะ ต่อมานะคะคือไพ่เก้าถ้วย สำหรับไพ่เก้าถ้วยในปัจจุบันของชาวราศีพิจิก ไพ่ใบนี้เป็นสัญลักษณ์ตัวแทนของเพศที่สาม นะคะ นะ แล้วก็อาจารย์รู้สึกว่าคนที่เป็นเพศที่สาม โดยเฉพาะชาวราศีพิจิกนะคะ คุณจะมีความมั่นอกมั่นใจในตัวเอง ชอบบริหารเสน่ห์ตัวเองนะคะ แล้วเวลาที่คุณทำอะไร คุณจะทำด้วยความมั่นใจ นะคะเชื่อในสิ่งที่คุณทำโดยเสมอนะคะนี่ก็คือแบบความมั่นใจมาเต็มร้อยเลยอะไรประมาณนี้แล้วก็ชาวราศีพิจิกเพศที่สามไพ่ใบนี้ยังบอกให้รู้ว่าคุณนั้นเป็นคนที่ชอบทำอาหาร นะคะแล้วก็คิดว่าเรื่องกินนั้นเป็นเรื่องใหญ่เวลาที่คุณมีแฟนหรือคบหากับใครก็ตามชอบที่จะบริการชอบที่จะทำอาหารชอบที่จะนำเสนอเมนูอะไรอร่อยๆให้กับแฟนหรือว่าคนรักได้กินอยู่เสมอ นะคะก็คือคนที่มีฝีมือในการทำกับข้าวอยู่พอสมควรเลยนะคะชอบดูรายการทีวีเกี่ยวกับรายการทำอาหารนั่นนี่นู่นนั่นนะคะ โอเคต่อมานะคะไพ่สี่ถ้วยได้อีกแล้วนะคะ ในอดีตก็ได้ไพ่ใบนี้นะคะนั่นหมายความว่าถึงแม้ว่าในช่วงปัจจุบันนี้ถ้ายังมีชาวราศีพิจิกยังคงโสดอยู่ คุณ ก็ยังคงที่จะเลือกต่อไป นะคะก็คือเป็นคนที่แบบถ้าใครสักคนนึงเข้ามาในชีวิตของชาวราศีพิจิกแล้วก็ดูแล้วเอ๊ะ ไม่ตรงตามสเปคไม่ตรงตาม list ที่คุณคิดไว้หรือว่าสเปคคุณค่อนข้างสูงว่างั้นเหอะนะคะคุณก็จะไม่เปิดใจไม่คบใครง่ายๆด้วยนะคะและแถมเป็นคนที่เรื่องมาก นะคะในเรื่องของความรักด้วย นะคะอืมนะคะแล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยภูมิใจหรือว่าไม่ค่อยพอใจในสิ่งที่ตัวเองมี นะคะในเรื่องความรักอาจจะมีการเปรียบเทียบกัน คนรักของตัวเองกับคนรักของเพื่อนหรือ อะไรสักอย่างหนึ่งอะนะคะ นะถ้าคุณเริ่มที่จะมีความพอใจในตัวเองคุณน่าจะมีความสุขมากกว่านี้นะสำหรับความรักนั่นเองเนาะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ The Fool เอ่อไพ่ใบนี้นะคะเป็นไพ่ที่แสดงให้เห็นเป็นสัญลักษณ์นะคะของคนที่รักอิสระ มีความเจ้าสำราญนะคะ ไม่ชอบอยู่ภายใต้การควบคุมของใครโดยเฉพาะแฟนหรือว่าคนรัก นะ พูดก็พูดเถอะว่าชาวราศีพิจิกนะคะในช่วงปัจจุบันนี้ ไม่ชอบให้แฟนมาควบคุม นะคะ ไม่ชอบอยู่ใต้อำนาจหรือคำสั่งของแฟน ภรรยาสามีหรือใครก็ตาม นะคะชอบเป็นตัวของตัวเองรักอิสระ นะคะชอบแนว adventure ชอบเดินทางท่องเที่ยวนี่คือไลฟ์สไตล์ของชาวราศีพิจิก อย่างแน่นอนนะคะแล้วก็ อาจารย์ก็รู้สึกได้ว่าชาวราศีพิจิกในช่วงปัจจุบันนี้บางคนมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไปต่างประเทศหรืออาจจะไปทำงานหรืออาจจะไปท่องเที่ยวบางคนมีแผนว่าจะได้เดินทางไปเยี่ยมเยียนแฟนสามีหรือภรรยาที่อยู่ต่างประเทศต่างแดนหรืออาจจะไปเจอตัวกันครั้งแรกนั่นนี่นู่นนั่นก็ได้เช่นเดียวกันเพราะว่ามันเป็นไพ่เกี่ยวกับการเดินทางนะคะเดินทางไปได้ไกลถึงต่างจังหวัดบางคนอาจจะไปไกลถึงต่างประเทศก็ได้เช่นเดียวกันสำหรับไพ่ใบนี้นะคะหรือเขาคนนั้นอาจจะเดินทางมาเยี่ยมเยียนประเทศของคุณ ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะหรือจังหวัดท้องถิ่นถิ่นฐานของคุณก็ได้เช่นเดียวกันเนาะสำหรับไพ่ใบนี้เกี่ยวกับการเดินทางนักเดินทางนั่นเองนะคะ ต่อมาใบสุดท้ายในปัจจุบันของชาวราศีพิจิก The Lover เป็นไพ่ประจำราศีเมถุนนะมีชาวราศีพิจิกที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีเมถุนอยู่ก็ได้นะคะในกรณีนี้ ไพ่ The Lover นะคะเป็นไพ่ที่ค่อนข้างที่จะบอกให้รู้ได้ชัดเจนว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์นี้ค่อนข้างที่จะแบ่งใจนะคะทำไมอาจารย์ถึงเรียกว่าแบ่งใจ เพราะว่าอาจจะมีการ คบ กับอีกคนนึงเอาไว้เผื่อเลือกเอาคบเอาไว้เป็นคนคุยคบเอาไว้เป็น คนคุยแก้เหงาอะไรประมาณนี้แล้วแต่สถานะจะระบุไปนะคะ มันจึงอาจจะเกิดเป็นความรักที่แบบ สามเศร้าก็ได้เช่นเดียวกันมันอยู่บนพื้นฐานของรักโลภโกรธหลงนะคะสำหรับไพ่ The Lover ใบนี้ด้วย นะคะยังไงก็ระมัดระวังในตรงนี้ด้วยก็แล้วกันในการที่จะมีเรื่องของรักสามเศร้าเข้ามาหรืออาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งของความรักความสัมพันธ์นั้นเผื่อใจเอาไว้หรืออาจจะคบออกกับใครเอาไว้เผื่อเลือกอะไรประมาณนี้นะคะและอีกประเด็นสำคัญของไพ่ใบนี้เลยก็คือมีผู้ใหญ่นะคะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนนั้นมีอิทธิพลต่อคุณทั้งสองคนมากๆนะคะความรักที่จริงมันน่าจะเป็นเรื่องของคนสองคนใช่ไหมแต่ไม่ใช่นะคะอืม โอเคนี่ก็คือไพ่ปัจจุบันส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีพิจิกราศีธาตุน้ำนะคะราศีเมถุนด้วยนะ ต่อมาจะขอดูไพ่อนาคตอันใกล้นะคะในเดือนกันยายนให้กับชาวราศีพิจิกนะคะ ราศีพิจิกในเดือนกันยายนจะได้ไพ่ดีไพ่เสียอย่างไรบ้างนะ ไพ่ใบแรกนะ Queen of Swords ห้าไม้ เจ็ดไม้ หนึ่งถ้วยแล้วก็ต่อมาด้วย The Star นะคะ โอเคมาไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกกันเลย Queen of Swords ไพ่ใบนี้นะคะได้มาบอกว่าผู้หญิงชาวราศีพิจิกในช่วงเดือนกันยายนนี้คุณจะมีความมั่นใจในตัวเองมีจุดยืนเป็นของตัวเอง นะคะหรือเรียกได้ง่ายเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างที่จะมีอีโก้สูง นะคะแล้วก็ไม่ค่อยที่จะอยากฟังเชื่อฟังใครสักเท่าไหร่โดยเฉพาะกับแฟนค่อนข้างที่จะหัวแข็งอยู่พอสมควรนะสำหรับผู้หญิงชาวราศีพิจิกโดยเฉพาะในช่วงเดือนกันยายนนี้ด้วยนะคะ คุณรู้สึกว่าชาวราศีพิจิกผู้หญิงนั้นอยากจะควบคุมแฟนหรือเปล่า นะคะถ้ามีแฟนก็อยากจะเป็นคนควบคุมแฟนถ้าแต่งงานเป็นสามีภรรยากันแล้วรู้สึกว่าบ้านหลังนี้น่าจะมีผู้หญิงนั้นเป็นคนที่ตัดสินใจเรื่องใดๆเนี่ย มากพอสมควรมากกว่าผู้ชายหรือผู้หญิงอาจจะเป็นช้างเท้าหน้าหรือก็ได้นะสำหรับไพ่ใบนี้นั่นเองนะ ในกรณีของผู้ชายชาวราศีพิจิกเองนั้นนะคะ Queen of Swords คุณนะคะในช่วงเดือนกันยายนนี้มีเกณฑ์ที่จะได้คบหาดูใจกับผู้หญิงที่อายุมากกว่าคุณถ้าเกิดว่าเธออายุมากกว่าคุณแล้วอาจารย์รู้สึกว่าจะมีเกณฑ์เป็นไปได้สูงว่าเธอน่าจะมีหน้าที่การงานนะคะมีความมั่นอกมั่นใจ เขาเรียกว่าเธอค่อนข้างมีจุดยืนเป็นของตัวเองนะคะบางทีคุณจะต้องเชื่อในสิ่งที่เธอเชื่อ ในแบบเดียวกันกับเธอ นะคะความรักมันถึงจะไปรอดนั่นเองสำหรับไพ่ใบนี้ด้วยนั่นเองนะคะอืม ต่อมานะคะเป็นไพ่ ห้าไม้ สำหรับไพ่ใบนี้ชาวราศีพิจิกไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายก็ตามค่อนข้างที่จะมีเรื่องขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งกันกับผู้คนหรือว่ากลุ่มคนกลุ่มกลุ่มหนึ่ง นะคะยังไงในช่วงเดือนกันยายนนี้นะคะถ้าเกิดในเรื่องการทำงานความคิดเห็นไม่ตรงกันหรืออาจจะทำงานขัดแข้งขัดขากันยังไงก็ขอให้อลุ่มอล่วยกันก็จะดีที่สุดนะคะเพราะว่าไพ่ใบนี้มันจะเกิดการทะเลาะ เบาะแว้งทะเลาะวิวาทกันไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นในกลุ่มเพื่อนหรืออาจจะกลุ่มคนทำงานนะคะแล้วก็อาจจะพานหงุดหงิดใส่คนที่คุณรักก็ได้นะคะพอกลับมาถึงบ้านแล้วก็มาหงุดหงิดใส่แฟนใส่คนรักใส่สามีใส่ภรรยาอะไรประมาณนี้อาจจะลามปามแล้วก็ ทำให้แบบเออ จิตตกอยู่พอสมควรนะคะต่อมานะคะเป็นไพ่เจ็ดไม้ สำหรับไพ่ใบนี้นะคะก็บอกให้รู้ว่าชาวราศีพิจิกไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายก็ตามนะคะคุณค่อนข้างที่จะเป็นคนที่คิดมาก จิตตกวิตกกังวลค่อนข้างที่จะ หนักอยู่นะคะเพราะว่าโดยปกติแล้วชาวราศีพิจิกนั้นก็เป็นคนที่คิดมากอยู่แล้วใช่ไหมนะคะ ด้วยการที่คุณเป็นชาวธาตุน้ำด้วยนะคะอะไรอะไรคุณก็ใช้ความรู้สึก นะคะเออแล้วบางทีคุณรู้สึกว่าความรักครั้งนี้อาจจะมี รู้สึกไม่ปลอดภัย ก็ได้เช่นเดียวกันบางทีอาจจะเคยเสียใจในอดีตมาก่อนคนรักเก่าอาจจะเคยนอกใจหรืออาจจะเคยผิดหวังกับเรื่องเรื่องนี้มาก่อนแล้วก็ไม่อยากจะมาผิดหวังอีกจึงทำให้คุณนั้นรู้สึกระแวงระวัง นะคะ แฟนหรือว่าคนรักได้เช่นเดียวกัน บางคนนะคะยอมอดทนอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวเป็นสามีภรรยานะคะด้วยการที่อาจจะทนอดทนอยู่ด้วยกันก็เพราะลูกอะไรประมาณนี้นะคะก็มีเช่นเดียวกันแล้วก็ยังคงรักษาสถานะของตัวเองเอาไว้อยู่ถ้าคุณเป็นพ่อคุณก็รักษาสถานะของพ่ออยู่ถ้าคุณเป็นแม่คุณก็รักษาสถานะของแม่แล้วก็รักษาสถานะ ภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายเอาไว้อยู่ด้วยก็คือค่อนข้างที่จะมีความอดทนในความรักความสัมพันธ์สำหรับคนที่มีครอบครัวด้วยเช่นเดียวกันเนาะ ต่อมานะคะ Eight of Cups ไพ่ใบนี้ก็บอกให้รู้ว่าในช่วง เดือนกันยายนนะคะถ้าเกิดว่าชาวราศีพิจิก นะคะได้คบหาดูใจกับใครก็ตามแล้วเขามาเติมเต็มในชีวิตของคุณมาเติมเต็มครึ่งชีวิตที่ขาดหายไปของคุณแล้วทำให้คุณเป็นคนที่ดีขึ้นทำให้คุณอยากเป็นคนที่ดีขึ้นอันนี้คือสัญญาณของรักแท้ของชาวราศีพิจิก นะคะแล้วเขาคนนั้นนะเข้ามาแล้วอาจจะเป็นเหมือนคู่บุญคู่บารมีคู่ที่มาเติมเต็มส่วนที่ขาดหายไปหรือเหมือนจิ๊กซอว์ที่มันหายไปแล้วก็มาเติมแล้วก็เติมเต็มซึ่งกันและกันและก็ มีเกณฑ์ว่าคนรักของชาวราศีพิจิกนั้นจะนำโชคนำความโชคดีนะคะสำหรับคนที่ชอบเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคมาให้กับคุณด้วยเช่นเดียวกันเนาะ ต่อมานะคะเป็นไพ่เดอะสตาร์ สำหรับไพ่เดอะสตาร์เป็นไพ่ประจำราศีกุมนะมีชาวราศีพิจิกที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีกุมก็ได้เช่นเดียวกันนะคะในกรณีนี้ ไพ่ใบนี้ก็ยังบอกให้รู้ว่าในช่วง เดือนกันยายนนี้นะคะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่อนข้างที่จะเป็นคนใจเย็นเป็นคนเรื่อยๆแถมเป็นคนที่ใจเย็นไม่ได้ใจร้อนรีบเร่งในความรักความสัมพันธ์สักเท่าใดนักนะคะนะแล้วก็ชอบอยู่กับคนที่เหมือนเป็นน้ำเย็นนะคะเหมือนเป็นคนที่ทำให้รู้สึก สบายใจเวลาที่อยู่ด้วยอะไรประมาณนี้จะคบกันได้นานได้มากยิ่งขึ้นนะคะหรืออาจจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นค่อนข้างที่จะใจเย็นก็ได้เช่นเดียวกันในกรณีนี้นะคะ โอเคส่วนมากชาวราศีพิจิกนะคะก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุลมธาตุไฟ ธาตุน้ำราศีกุมนะคะ ต่อมาจะขอสรุปไพ่นะคะให้กับชาวราศีพิจิกเลยนะคะ สี่ถ้วย Justice The Hermit นะคะสำหรับไพ่สี่ถ้วยเองนั้นนะคะอาจารย์ก็ยังรู้สึกได้ว่า เอ๊ะทำไมคุณรู้สึกเบื่อนะคะโดยเฉพาะเบื่อกับความสัมพันธ์หรืออาจจะเบื่อคู่ของตัวเองนะคะสำหรับคนที่คบกันมานานสักระยะเวลาหนึ่งแล้วนะหรืออาจจะเกิดการเปรียบเทียบคู่ของตัวเองกับคู่ของคนอื่นนะคะ แล้วยังเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรเอ๊ะ ทำไมแฟนเราถึงไม่เป็นเหมือนคนนั้นไม่เป็นเหมือนคนนี้ อะไรประมาณนี้นะคะมันจะเกิดการเปรียบเทียบเกิดขึ้นด้วยโดยเฉพาะในช่วงเดือนกันยายนนี้ยังไงก็ควรที่จะพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีนะคะบางทีแฟนเราอาจจะทำอาหารเก่งแต่ว่าแฟนของเพื่อนเขาอาจจะสวยเขาอาจจะเซ็กซี่แต่เขาอาจจะทำอาหารไม่เก่งไม่อร่อยก็ได้นะคะขอให้มองในข้อดี ของสิ่งที่ตัวเองมีก็แล้วกันนะคะต่อมานะคะ Justice เป็นไพ่ประจำราศีตุลนะมีชาวราศีพิจิกที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีตุลอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันในกรณีนี้นะคะ ไพ่ใบนี้ก็บอกให้รู้ได้ชัดเจนเลยนะคะว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นค่อนข้างที่จะเป็นคนแฟร์ในความรักความสัมพันธ์ นะคะที่ถ้าเกิดว่าแฟนเริ่มเปลี่ยนไปนิดนึงก็จะเริ่มจับสังเกตได้นะคะเพราะว่าด้วยการที่คุณนั้นเป็นคนที่แบบ แฟร์นะคะเวลาที่คุณทุ่มเทความรักให้กับแฟนก็อยากจะให้แฟนนั้นทุ่มเทความรัก ให้กับคุณบ้างถ้าเกิดว่าวันหนึ่งแฟนรู้สึกน้อยลงหรือเปลี่ยนไปนิดนึงคุณจึงจับสังเกตได้นั่นเองนะคะแล้วคุณไม่ชอบที่จะเอาเปรียบแฟนแล้วก็ไม่ชอบให้แฟนมาเอาเปรียบหรือพูดจาลับหลังหรือทำอะไรลับหลังคุณแบบนี้ชาวราศีพิจิกก็จะไม่ชอบเช่นเดียวกันเนาะต่อมานะคะเป็นไพ่ The Hermit เป็นไพ่ประจำราศีกันมีชาวราศีพิจิกที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีกันอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันนะ เอ่อคือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ในช่วงเดือนกันยายนนี้จะเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูง รักสันโดษนะคะเอ่อเวลาที่เข้าสังคมหรือเห็นผู้คนเยอะๆเนี่ยจะทำตัวไม่ถูกนะคะเพราะว่าคุณเป็นคนที่ introvert นะคะคือเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบแสดงออกหรือไม่อยากจะเข้าสังคมไม่อยากจะอะไรอย่างเงี้ยนะคะชอบสันโดษชอบแบบโลกส่วนตัวสูงอะไรแบบนี้นะคะ นะนี่คือโลกส่วนตัวของฉันอะไรประมาณนี้นะคะ โอเค นี่คือไพ่ของชาวราศีพิจิกนะคะก่อนจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Golden Angel เราจะได้มีกำลังใจต่อไปนะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ